ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เอาอีกแล้วครับ ออกงานนะครับ ผมหลังจากพักไปสองมื้อนะครับ ก็ออกงานมาแล้วพี่น้องมาพ้อยามเวลาจืนอีกแล้ว ตอนนี้ก็คือลำบากกันเบิดครับ ติดลมสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้อง ตอนนี้อาจจะไม่ได้เล่นตรงเวลานะครับ อาจจะเลทพี่น้องไปจักหน่อยหนึ่งครับ ก็อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับว่าเป็นจั่งใดแน่ครับผมไปเลยครับผม Let's go นี่นะครับ พี่น้องบรรยากาศนะครับ ผม ติดลมเบิดนะครับ ผมนี่นี่พี่ปอนะมากลางหันจากโมงครับพี่ปอมื้อนี้ครับ
บ่ายสองครับ
บ่ายสองบอกโอ้เมื่อกี้บอกผิดพี่น้องเอาบ่ายสอง
ฝนตกค่ำ
เริ่มเริ่มกลางนะครับ
ฝนตกมาชั่วโมงหนึงนี่แหละ
ตอนแรกว่าสิกลางบ่ได้แล้วนะ
แม่น
มันเป็นขี้ดินเหนียวน้ำเนาะ
ติดเกือบติดลม
ติดรองเท้าเต็มอยู่ครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศหลังหันแต่ว่าทีมงานเขายางเหยียบไปเหยียบมา มันก็ค่อนข้างที่สิแน่นแล้วนะครับจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังติดก็ยังติดขี้ตมอยู่นะครับ ผม นี่คือบรรยากาศหลังหันครับ ว่ามันเอาบุญบั้งไฟเด้อพี่น้อง ครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับรวมๆแล้วนะฮะปาดเอาคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า จ้า
มาเบิ่งหมอลำบ่ครับ
<laughs> จ้า
เอ
มาหาลูก
ได้ได้ศาสตร์ได้หยังไปหาลูกหลังหันเนาะ
จ้ามาหาลูกหลังหาน
อ๋อ ไหวบ่
ใบยุจ้าใบยุจ้าปูสาดไปแล้วจ้า
มานี่นี่ ปูสาดไปแล้วเนาะเอาเอาระมัดระวังครับคุณแม่
จ้า อันมาหาลูกพระเอกจ้า
อ๋อหาลูกพระเอกโอ้ยมีพระเอกเป็นลูกเนาะนี่ตัว
จ้า จ้าหาลูก
คุณแม่กับมาหลังเวทีเออ
อันเฮ็ดอาหารมาให้ลูกพร้อมเนี่ยจ้า
ปาดโถ
คือของมาฝากพระเอกจ้า
ปาด
พระเอกหนึ่ง
คุณแม่สายเปย์ตัวเนี่ย
จ้า บุญแม่บุญทุ่มจ้าสายานั่นน่ะ
บุญทุ่มเนาะ
จ้าแม่บุญทุ่ม
สุดๆฮะโอ้คุณแม่ยกคนมาหลังหัน <laughs>
หาลูกหนึ่ง
นี่ครับ อันนี้ อะไรเนี่ย นี่คือบรรยากาศ ผมยางไปมันก็ติดรองเท้าหลายแล้วนะครับพี่น้อง ติดรองเท้าเยอะแล้วนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ หลังเวทีใต้ล็อกนะครับผม โอ้ยมืดเบิดพี่น้อง ติดโคนติดลมเบิดนะครับนี่คือบรรยากาศรวมๆนะครับบรรยากาศรวมๆมาปล่อยแล้วพี่น้องโอยทโยมนะครับ โอ้พี่น้อง ผมมีใส่สูตรแล้วอยู่แต่งหน้าลำเนาะคือสิประหยัดแป้งดีว่ะ นี่คือการแต่งหน้านะครับน้องบอกว่าประหยัดแป้งแป้ง แป้งอะไรนะแป้งทับ อะไรนะฮะ อ่าผู้ใดเป็นสปอนเซอร์น้องกะมาเด้อนะฮะ น้องฟอร์มนะฮะสปอนเซอร์ภาพแป้งโอ้ยางไปยางมามันก็ติดตีนหลายเฮือนได้หรอเนาะ หนักของเขาว่าสัน
เป็นโลแล้วจ้า
ฮะ
เป็นโลแล้วจ้า โอ้ยกะสิซูมปานนั้นจ้า
บรรยากาศ
กะสิเห็นรูขุมขนโพด
อินดี้แท้ ฮะอินดี้จังเลยนะฮะ เต็นท์นี้นะครับผม อาบน้ำไปเนี่ย เด้
ไปก่อน
แต่ว่าอาบจะบ่ายโมง
โอ้สวัสดีครับผม
อ่ากินข้าวครับผม
ได้ยังกินข้าวครับ
ได้ใครกินครับได้ใครกิน
ครับผมมื้อนี้กินข้าวกับไข่นะครับเด้อ
อ่าใส่ไข่เจียว
ครับผมนี่สวัสดีครับเอแขกครับผม
อ่าไปแก่ อันนี้ขี่ขาคนต่อไปครับผม
ขี้ขาขี้ขา
กี่ขา
มาที่มาหาขี่ขาแขกครับ
ขี้ขาแขกครับผม เป็นอ่าเสนาเป็นเสนา
อ๋อ มาหาขี่ขาแขกเนาะพี่น้องโอ้แซ่บบ่
มาหาขี้ขาแขกครับผม มาครับผมกินข้าวมีตำบักหุ่งนะเนาะ
ร้อยครับผม เรียบร้อย
โอ้เอาเลยครับเอาเลยครับ
ที่แบบ
ครับผมมื้อนี้อากาศก็ฝนๆแหน่จักหน่อย
นี่บรรยากาศ คือบ่แต่งหน้าเนี่ยเพื่อเขาเล่นสามทุ่มตรงเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
มื้อนี้ อ่า อ่าทันอยู่ครับผม
เขาไปก่อน
จวดเลย
จะได้จะได้เฮากับจะได้เฮากับเป๊ะอยู่แล้ว
ครับหลักอะเร่งแล้ว สปีดแล้วครับผมสปีดจวดแล้วครับผม
ว่าไข่เจียวจะได้เฮากับเป๊ะอยู่แล้ว
ป๊า
ครับผม
ด อันนี้คือชายแท้เด้พี่น้องแดนเซอร์ชายแท้เด้
ใช่แท้ครับผม
บ่แม่นชายปลอมๆนะ
ใช่แท้
ผู้ชายแท้ที่มากระเทยครับผม
แต่ก็ได้หมดแต่ก็ได้หมดใช่ไหม
ว่าบ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับใช่ครับแม่น
แต่ก็ได้หมดใช่ไหมไข่เจียว
เฮ้ยจะบ่เอาเกย์ครับผม
เอออันนี้อันนี้บ่โอเค
ฮะ
สาวสองผู้หญิงพอได้อยู่กับกับผู้หญิงสาวสองขอโทษแต่บ่เอาเกย์ครับผม
อ๋ออ๋อคือความชอบ
แม่นครับแต่ถ้าเกิดแบบ สาวสองแบบที่มีขนมีหนวดมีข้างผมเอาเลยถ้าเกิดแบบ หน้าโหนะฮักผม
<laughs>
คือว่าสักที
ขาวๆตัวเล็กๆผมจะเอาอยู่
ไข่เจียวว่าสักคือเห็น
อ๋อเอาอยู่เนาะโอ
สำนั้นล่ะ
ภาพด้วยวะ
ฝากไว้ดูด้วยนะ
้เอาใจเห็น
ไข่เจียวว่าสักคือเห็น
จ๊ะ
ภาพอยู่เนาะ
ภาพด้วยวะ
บ่ถามก่อนว่าเขาจะเอาห้องบ่ซั่นดอก
พูดเหมือนกันนะครับผม
เออบ่บ่
<laughs>
บ๊ายบายครับสาวครับผม
บ่แม่นว่าเจ้าของสิออกไป
ถามว่าเขาจะเอาห้องบ่น่ารักขาวๆนี่เนาะ
ไม่แม่นครับ
บรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศ หลังเวทีครับพี่น้องลางคนก็ได้หม่องจับหม่องจองแล้วนะโอ้พอแดงขึ้น มีเกือบบูทดีแท้เนาะนี่เนาะ สิบ่ได้
คือปานนี้ก็เบิ่งเสื้อผ้าดูน่ะ
สิบ่ได้ใช้คู่นี่บ่ขึ้นลำ
เบิ่งเสื้อผ้าดูน่ะ
อ้าวเอาบ่บ่ซ้ำวัดอันอ่าอยู่สารคามครับเดี๋ยวไปเนาะอันนั้นหนักกว่าอยู่ ครับผม ผมย่างไปมันก็ติดเตียน รองเท้าผมประมาณสองกิโลแล้วล่ะ ดินเหนียวนะฮะดินเหนียวพี่น้องมันก็สิใช้ชีวิตลำบากจักหน่อยหนึ่งนะแต่ว่าอย่าไปอย่ามาเดี๋ยวก็แน่นครับ อ่าอย่าไปอย่ามาเดี๋ยวก็แน่นนะฮะ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไปเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับผมอีพ่ออีแม่แล้วคนก็เพิ่นก็มาปูสาดทาแล้วล่ะครับถึงเวทีที่ท่านได้แล้วนะฮะ แต่ว่าเพิ่นก็มาปูสาดทาแล้วนะครับผม นี่ พออยากออกกล้องตัว สวัสดีดัดสวัสดีครับนี
อันนี้อิ่มครับเนี่ยเมาอึ้งครับเนี่ย
่ ปาด
นี่เมาอึ้งครับ แห้งเขาว่าขอแป๊บซีนะครับนะ
ขอแบบสี่บ่
ครับผมสามขวดครับ
เอาเห็นแล้วกันเห็นแล้วกันไม่ยากครับผม
มันไม่ง่ายของผม
เออ ไม่ยากฮะ
วันนี้แต่ว่าลงตู้ยาถึงเป็นไรอึ้งมาท่าน
โอ้ สิบ่ได้ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศดีอึ้งไรบ่พ่อ
อึ้งหลายอึ้งหลายวันน่ะมันได้อึ้งหลายวัน
ยี่ดีบ่
แมนแมนมึงถามเพิ่นแล้วว่าอึ้งแถวนี้หลายวัน
โอ
เพราะเป็น้วัดป่า
สิบ่ได้กินอึ่งไข่ต้มแซ่บๆ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องทีมงาน คอนไวเฮาครับ นี่ผู้ถ่าเบิ่งเพิ่นก็ถ่าเด้ถึงสิขี้ต้มมาได้เพิ่นก็เบิ่งครับพี่น้องโอ้ สู้มากๆฮะขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี สู้ผู้ทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ ฝากพี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามในเด้อช่องผมนะฮะ จะให้พุ่งสู่ หนึ่งหมื่น subscribe นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกสุผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ